ท่านรองคะท่านรองคะเรื่องสถานการณ์น้ำตอนนี้ค่ะซึ่งพายุจะเข้ามาในช่วงของวันที่แปดวันที่สิบอะค่ะนายกก็กำชับเรื่องของการ
ก็
ให้เตรียมพร้อมเฝ้าระวัง
ก็ต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่
ค่ะ
ขณะนี้ทางด้านอธิบดีกรมชลทางด้านสทนชก็เตรียมการอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีน้ำ ขึ้นมาที่เจ้าพระยา
ค่ะ
จะสูงประมาณ ห้าสิบ เซน ซึ่งอาจจะกระเทือนของของขอบขอบชายฝั่งนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ส่วนสำหรับพายุนั้นมันจะเข้าทางด้านเหนือ
ค่ะ
ก็ก็เป็นผลดีกับเราแล้วก็เขื่อนด้านเขื่อนภูมิพลด้านเขื่อนสิริกิติ์ก็จะได้รับน้ำ
ค่ะ คือเท่าที่มีการประเมินมันน่าจะตกเหนือเขื่อนและสามารถที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ได้
แล้วก็คงจะเริ่มด้านเหนือครับ
ค่ะ
ทางด้านภาคกลางคงคงอาจจะโดนหางหางแต่ก็คงไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
ครับผม
ในส่วนของการแจ้งเตือนประชาชนนะคะเพราะว่าประชาชน
ก็แจ้งแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วขณะนี้สทนชออก
จะ ค่ะ
ออกอยู่ตลอดเวลาแล้วออกแจ้งเตือนประชาชนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะแล้วมาตรการเยียวยาที่ได้รับผลกระทบหนักๆค่ะ
ก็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 เตรียมการอยู่แล้วครับเรื่อง
ค่ะ
เรื่องมาตรการเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบทั้งหมด
ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องน้ำท่วมนี่นะครับ
ค่ะท่านค่ะลงพื้นที่สระแก้ว ของท่านในวันที่แปดค่ะท่านมีการมีแนวทางในการที่จะลงไปทำอะไรในพื้นที่บ้างอะคะ
มันทำหลายเรื่องหลายเรื่องนะผมไปดูเรื่องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปดูไป ไปเรื่องการศึกษา ของกระทรวงศึกษาที่ก่อน ในพื้นที่แล้วก็ดูเรื่องที่ดิน
ค่ะ
ที่ดิน
ค่ะ ท่านมองยังไงในเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียงของทางพรรคตอนนี้ซึ่ง
ไม่ได้หาเสียงนะไปช่วยประชาชนนะ
อ๋อค่ะ
ไปช่วยประชาชน
การการลงพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัสเองในการที่แบบลงไปเข้าถึงประชาชนแบบนี้ถือว่าเป็น
อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องของพรรคเรื่องของพรรค
คะแนนบวกของพรรคพลังประชารัฐนะคะแบบนี้
อ๋อ